<laughs> มะพร้าว โอ้วัวหันนะครับ
ค่ะขายทุกวัน
น้องกวางไม่ค่อยกลัวเสียงประทัดเท่าไหร่นะครับ
ถ้าใกล้ๆก็กลัวอยู่อันนี้มันไกลก็ได้
อ๋อ โอเค
ตรงนี้จะแบบเป็นการขอขมาพระแม่คงคาเนาะเจ้า
ครับ สวัสดีหนองบัวพระเจ้าหลวงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็วันนี้เป็นประเพณีสำคัญ ของประเทศไทยนั่นก็คือประเพณีลอยกระทงนะครับโอ้โหปีนี้ที่หนองบัวก็ จัดด้วยความสวยสดงดงามนะครับอ่ะมาทักทายนางเอกประจำทริปวันนี้ใครเอ่ย สวัสดีเจ้าคุณนุ้งเอี้ยงโอ้โห
สวัสดีเจ้าสวัสดียามค่ำคืนเนาะ
ครับ
วันนี้ปามาแอลลอยกระทงที่หนองบัวอำเภอดอยสะเก็ดมีประเพณีที่ยิ่งใหญ่นะคะ
ครับ ครับ
ก่อนนักท่องเที่ยวมาแอลกันมากมากดู
ครับโอ้โหสวยสวย
ไปมาพอดี
มีผู้อยู่ข้างหลังด้วยนะโอ้โห
งานมีถึงวันที่30พอคลิปไปน่าจะเหลือ1
เรา
วันเนาะพี่เบียร์เนาะ
ครับ
ค่ะคลิปสดๆเลยตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังมาปล่อยโคมจุดนี้เนาะสวยงามมาก
ใช่ ใช่แล้วเดี๋ยวจะค่อยๆเก็บบรรยากาศ ให้ได้รับชมภายในงานเนาะ สนไหมคุณเอี้ยง ครับ อ่ะภายในงานก็จะมีขายกระทงนะครับ
นี่กระทง
ก็ถ้าท่านใดไม่ได้ทำกระทงมาจากที่บ้านก็จะมีจำหน่ายกระทงนะครับ 30 บาทนะ
เดี๋ยวออกมาซื้อจ้ะ เดินเล่นกัน
ค่ะได้เลยค่ะ
ครับอ่ะ
ที่นี่เป็นกระทงสุขภาพนะคะ เป็นของอสมเจ้า
แล้ว
ขายและดูแลสุขภาพทุกคนในชุมชนค่ะ
อ๋อ
กระทงสุขภาพ
ครับกระทงสุภาพคือย่อยสลายได้
มาช่วยกันอุดหนุนนั่นๆนะเจ้
ได้จ้า
ครับ
าขอบคุณเจ้า
ครับไป
30 บาทค่ะ
ก็มีหลายเจ้านะครับนี่ โอ้เดินไปมาท้องเริ่มลงเนาะ
ฝั่งนู้นของกินนะรอน้องกวางก่อนไหมของกินนี่
<laughs> ครับ
เราไปดูงานรอ
<laughs> ครับ มีลูกชิ้นนะครับ
ร้อนๆเลย
ครับ ก็
นึกว่าหนาว
เมื่อกี้ก่อนเข้ามาก็มีการจุดพลุสวยสดงดงามเนาะ
บนหัวเลย
เสียงอาจจะดังนิดนึง <laughs> คุณเรียงแอบตกใจนะ
ไปแอบละ
<laughs> ตกใจเลย
สายย่อเลยแหละ
ครับ
ไปดูข้างในไหม ย่างหมูร้อนๆ
กินอะไรดีโอ้ย่างหมูก็น่ากินนะครับเนี่ย ครับ ดูสิว่าค่ำคืนนี้จะกินอะไรกันนะครับ บาร์บีคิวก็มีลูกชิ้นนะครับผลไม้ นะครับ ครับหมึกย่างก็หมดสายนะครับ ให้ท้องลงมากกว่านี้นะครับของทอด
ฝั่งนู้นก็มีขนม กรอบ
ของกินละลานตา
โอ้เฮ้ย
<laughs> ไส้ เปรี้ยวหมูวุ้นเส้นนะครับ ปลาหมึกนะ
หมกสดหมกสด
ครับ
หมูอันใหญ่มาก
ครับขอดูก่อนนะครับ
เอาคนละสีที่จะให้นำ
ซูชิกันไหมเนี่ยของโปรดคุณเยี่ยงครับ
ลองกินให้สาวกวางก็ได้
Beerทริปแอบสนใจ
เอาก่อน
Beerทริปแอบสนใจน้ำชามีฟองนะ
สรุปน้องกวางไม่มีที่จอดรถกลับละ
ครับ ตักไข่
ไข่ฟ้าโมเหรอ
อ่ะเรียงเริ่มหิวยังเนี่ย
เริ่มละ
ครับ
แป๊บหนึ่ง
อ่ะมีไส้ย่างเลยนะ ไส้ย่างก็แอบสนนะ ไม้ละ5 บาท
ย่างหมูปิ้ง
ครับ
แมลง
โอ้แมลง
โอ้มีสดๆด้วย
ครับ ลูกมะพร้าว
ก็ตอนไปว่า
เอาหน่อยใหม่ได้ไหม
เอานี่
เจ้าหนอนใหม่ค่ะ
ขายที่ใดเจ้า ชุดหนึ่ง
ค่ะซาวบาทเจ้า
20 บาท20 บาท
เดินไปเตอะโซนของกินมันต้องกลัวเขาได้กิน
ใช่
เตรียมเงินมาด้วย
<laughs> แต่คนนี้นี่ก็จะ อีก step หนึ่งเพราะว่ากลัวเสียงประทัด <laughs> เวลาถ่ายคลิปอาจจะตกใจครับ อ่ะหิวละ
อร่อยมันๆ
ครับ
ปะ
ครับ
บาร์บีคิว จิ๋วนี่น่ากินนะเอาก่อน
สักหน่อยไหม ลูกชิ้นปิ้งหมูล้วนไม้ 3 บาท
7 ไม้ 20เอา10 ไม้เจ้า อันนี้ก็น่ากินจ้อปู
จอปูก็มีนี่ไม้ละ35
3 บาท อร่อย
การโคมล้านนาครับ
เปิดใจให้รู้เสียเลยดีกว่า
โอ้บาร์บีคิว10 บาท10 บาท ขนมโตเกียวชิ้นละ5 บาท <laughs> ขายทุกวันไหมครับเนี่ย
ค่ะขายทุกวัน
อ๋อขายทุกวันนะครับ ค้าขยัน
สองเพลงสำหรับหมู่ที่หนึ่งนะครับกำลังใจล้นหลามมอบเลยนะครับสำหรับพวงมาลัย
ก็จบแล้วนะคะสำหรับผลงานร้องเพลงนะคะคืนนี้รุ่งปีกลายนะคะ และเพลงทุ่งลุยลายจากหมู่หนึ่งแม่ดอกแดงค่ะ
ดีกรีเขาเยอะนะครับหมู่นี้รู้สึกว่า ครองแชมป์มา2สมัยแล้วนะครับแต่ว่าปีนี้เดี๋ยวดูอีกที่หนึ่งนะครับเพราะว่าหลายหลายหมู่ปีนี้ซ้อมมาเป็นอย่างดี
ครับหลังจากที่เดินกันมาสักพักหนึ่งเราก็เจอนางเอกอันดับต้นๆในช่อง Beerทริปแล้วครับนั่นก็คือสวัสดีเจ้าน้องกวางโอ้โห
สวัสดีเจ้า วันนี้มาแอวหนองบัว
ครับ
มีงานลอยกระทง
มาเมื่อหรือยังเจ้า
มาได้สักกามละแต่ว่ากับเดียวหลานจะได้เต้นเนาะเดี๋ยวก็เลยเดี๋ยวอาจจะแวบไปดูหลานประกวด
อ๋อ หลานนี่คือน้องใบบุญประกวดอ๋อ
เพลงน้องใบบุญ เจ้าแมน
ตอนนี้ลำดับที่เท่าไหร่ละ
ห้าละ
5 แล้ว
เดี๋ยวใบบุญเป็นลำดับที่8
อ๋อ ครับ
เจ้า
ก็เดี๋ยวมาลุ้นหลานนะว่าจะได้อันดับที่เท่าไหร่เนาะครับ
ระหว่างนี้ก็เดินแอลกันก่อน
ครับโอ้โห
เนาะนี่ก็เป็นกลมสวยงามเลยเป็นสีฟ้ากับสีออกเหลืองๆเนาะ
รู้สึกว่าหนองบัวปีนี้จัดด้วยความสวยงามนะน้องกวางเนาะโอ้โหอลังการมากเลย
ยาว คนหนักขนาดเนาะ
ใช่นักท่องเที่ยวมาเยอะมากเนาะครับ
แม่ตึงคนไทยตึงคนต่างชาติ
ใช่ทั้งชาวต่างชาติทั้งคนไทยโอ้โหมาเยอะแยะมากมายเลยนะ
แม่นเจ้า
ครับอ่ะ
ตังปูนไปกับมีปอยโกมนะไอ้เบียร์
อ๋อ
ตังปูนก็งาม
ครับ ป่ะเดี๋ยวเราเดินชมไปกันเนาะ
เจ้า
ใช่สวยงามมากเลยอ่ะ
เจอหรือยังน้องกวาง
เจอน้องกวางแล้วเมื่อกี้ทักทายแล้ว
งามก่อน
อันนี้นางเอกในอนาคตน้องใบบุญโอ้โหเป็นสสาวแล้วอ๋อใบบัวใบบัวโอเคโอเคโคตรสูงจะเท่าคุณหรือยังเนี่ย
เบัว
โอ้โห
อ้าวทำไมเราเตี้ย
ใช่อันนี้อนาคตจะมาเป็นนางเอกคนต่อไปเนาะครับเดี๋ยวรอเรียนหนังสือก่อนป่ะ
เจ้า ไปพูดวางไว้พูดแล้ว
อ้าวนำไปแล้วเหรอป่ะโอเคครับ
โอ้ ตอนนี้สบายเลยใส่หูฟังเรียบร้อย
<laughs> ครับการจราจรติดขัดนิดนึงน้องกวาง
เจ้า
<laughs> ไปเลยครับ ป่าไปเลย
ต้องดูเส้นทางดีๆ
โอ้โห ครับ โอ้โห สวยงามมากครับ
แต่ถ้าถ่ายรูปก็สวยเลยเนาะ
ใช่ อ่ะก็ได้เจอน้องกวางแล้วนะครับนางเอกอันดับต้นๆในช่อง Beerทริปนะ แล้วปีแล้วน้องกวางได้มาแอลที่นี่ก่อนได้มาเนาะ
เจ้าปีแล้วได้มาอยู่
อ๋อปีแล้วก็ปีนี้อันไหน อลังการกว่ากัน
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเนาะปีแล้วก็จัดแบบนี้เลยเหรอ
เจ้า ทีมงานนี่คล้ายๆกันปีแล้วก็คนนักแต่ว่าเป็นชาวต่างชาติจะนักกว่า
อ๋อ อ๋อจ้าจ้าครับครับ
เจ้า
พอดีพี่เพิ่งมาปีนี้รู้สึกว่าอลังการมากครับก็เลยตื่นเต้นฮะ
แม่นเนาะ แบบ
ของดีใกล้บ้านเนาะ
เหมือนแบบเป็นงานประจำอำเภอไปเลยเนาะ
ครับใช่ใช่
แสงตรงนี้สวยมากน้องกวาง
อ่ะเซลฟี่เลยเซลฟี่เต็มที่หน่อยครับ โอ้โหงามงามเป็นยังนะ อ่ะเดินตามน้องกวางไปครับ ไป โอ้
สวยงามเนาะ
ใช่ คึกคักมากครับ คึกคักกว่าที่คิดครับนะจัดดีมากๆเลย ไป น้องกวางปีนี้ได้ลอยกระทงหรือยังเจ้า
ลอยตะวาละ
อ๋อลอยตะวันละลอยที่ไหนน่ะ
แม่นลอยที่วัดบ้านเฮา
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
อ๋อวัดบ้านเฮา
เจ้าไปด้วยกัน
อ๋อ อ้าวคนนี้ยัง
ลอยด้วยกัน
ไปแอบลอยตอนไหน
ลอยกระทงคนเดียวกับ
อ้าวกระทงหลงทางแล้วเปล่าเนี่ย
<laughs> มาลงมาลง
ฮัลโหล
<laughs> อ๋อโอเคครับ
บ้านเราไม่มีขายกระทงแต่นะ
แม่นะนี่เป็นแบบเป็นจานกระทงอ่ะ
ไปดูหน่อยปะ
อ๋อได้ไปดูหน่อยไป
สมทบทุน
นี่ ก็มีซุ้มขายกระทงหลากหลายมากมายหลายแบบนะครับมีให้เลือกเนาะว่าจะชอบแบบไหนนะครับ
อย่างก็
มันแบบใบหมากก็กับหมาก
น่ารักดีเนาะ
นี่ทำจากอย่างเจ้า
เป็นใบไม้
เป็นใบไม้
อ๋อใบไม้
เอาไหมกวางกวางหรือเอาแบบอื่น
เหมือนไอ้อ๋อไผ่
ใช่
เหมือนกับไผ่ที่ใหญ่ๆนั่นน่ะ
อืม
ก็เอามาอาร์ตเป็นแบบเป็นถ้วยเป็น
เป็นวัสดุย่อยสลายได้นะ
แม่เจ้าก็เหมือนแบบ
ครับ
เอาไหมจ๊ะ
ห่อกับไผ่ไว้
หรือเล็งอันอื่นด้วย
ครับ
เอานี่อันหนึ่งก็ได้ค่ะแม่
อ่ะสาวๆก็มาเลือกกระทงลอยแล้วครับ
น่าฮักดีเนาะอันนี้กีบหาย
เอาไหม
อันนี้
เออนี่
กีบหายอ่ะนะนี่ดีกว่า
เสียงประทัดก็จะอาจจะกระทึกคึกโครมนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นช่วงประเพณีนะครับ
เดี๋ยวไปเลือกหลายๆร้าน
ครับ โอ้สวยเลยนะ
กลัวไปพบไปตัว
<laughs> วันนี้ยังมีไอเทมละมีหูฟังเอาไว้อุ่นหูละ
อันนี้ 50%
อ๋อ 50% นะ
ยังได้ยินอยู่
ใส่หูฟังไม่ใช่ว่าเอาไว้ฟังเพลงนะใส่หูฟังกันเสียงประทัดนะ <laughs> ได้แล้วครับ
หักเนาะ
โอ้ได้แล้วนี่งาม
เป็นแบบกระทง
<laughs> ครับ
ไปเดินเล่นตรงนี้แล้วก็ไปดูวิวตรงนู้น
ได้เลยไป ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีค่ะ
ไป
แต่สมัยก็ใหม่
นี่เป็นซุ้มน่ารักมากเลย
โอ
น้อยก็มี
้ซุ้มเขาจัดน่ารักมากเลยอ่ะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
คร
กระทงใบตัองเจ้ากระทงจากธรรมชาตินะคะ
บ กระทงใบตอง ครับ
ฝีมือละอ่อนน้อยนักเรียนนะคะ
ครับ <laughs> อ๋องามๆเลย สนุกสนานสวยงามนะครับ
โซนนี้ก็จะเป็นแบบโซนที่ร่วมแบบสมทบทุนเนี่ยเนาะ
ครับใช่ใช่
ก็จะมีแบบว่าเป็นสมาคมแม่บ้านหรือของละออนนักเรียนเนี่ย
ครับ
แล้วก็มาทำกระทงแล้วก็เอาตังเข้าโรงเรียนเอาตังเข้าหมู่บ้านเนาะอันนี้ก็ช่วยเหมือนแบบทำซื้อ
อ๋อ จ้ะ
น่ารักเนาะ
กระทงเหมือนช่วยอันทำบุญไปตัวเนาะ
อืม ครับ
เพราะว่าไปกวดความคิดสร้างสรรค์ที่ชนะแน่นอน
มีวิวสี ลอยละ
ได้ ลอยตรงไหนดีหาเรื่องมุมลอยไหม
นี่ตรงนี้เพิ่งลอยแบบพอ
ครับ
มันก็มีอันที่ลงไปนะ
ก็
ไปดูวิวตรงนี้ไหมสวยดี
ไปดูหน่อยป่ะ แสงสีตอนกลางคืนสวยงามเนาะ ไม่คิดว่าหนองบัวจะจัดได้สวยงามขนาดนี้นะครับ
อันนี้แบบตรงนี้เขาจะเห็นเป็น
สวยมาก
ครับ
เงาสะท้อนน้ำอะเนาะ
ครับ
ไปดูไหมตรงนู้นสวยดีอ่ะ
ไปดูหน่อยป่ะ ไปเลยครับ
มันลงปุ้น
จะลงกับตังใดต้องลงตังเพ
อ๋อได้เลย
ไปดูตรงนี้สวยดีวิว
ครับไป วันนี้ว่างๆเทน้องใบบัวด้วยนะอนาคตจะมาช่วยทำอาหาร
ได้
<laughs> น้องเป็นสาวแล้วตอนนี้ครับ
ค่ะไป
ไป
ลงไปดูวิวตรงนี้นิดนึงเนาะ
โอ้ตรงนี้สวยครับ ไปเลือกมุมกัน แต่ดูน้องกวางไม่ค่อยกลัวเสียงประทัดเท่าไหร่นะครับ
ถ้าใกล้ๆก็กลัวอยู่อันนี้มันไกลมาได้
อ๋อ โอเค ไป ก็เก็บไปการให้ได้ชมนะครับเผื่อปีหน้าได้มาเที่ยวเชียงใหม่มาแวะ แอล แวะชมกันได้นะครับเนี่ย1 ปีมี1 ครั้งจัดประมาณ 3-4 วันปีนี้จัดกี่วันเจ้าน้องกวาง
เหมือนจะเริ่มวันที่ตะไดตะวาก็27 28 29 30มันจะ4 วัน
4 วัน
เหมือนจะ
โอ้4
<laughs> มาแน่ใจ
วันเลยเนาะ
แม่นค่ะ
ถ้าปีนี้เที่ยวไม่ทันปีหน้าก็มาเที่ยวได้เนาะ
แม่นเจ้า
ครับ นี่
เพราะว่าประเดี๋ยวนี้ก็แบบ เริ่มเขาว่าเริ่มจัดเต็ม steam แล้วเนาะเมืองเหนือเฮา
ครับ อืม
อันนี้ก็แต่ถ้าไปเวียงเชียงใหม่นี่ก็จะคนหนักกว่านี้อันนี้ขนาดเป็นอำเภอรอบนอกนะ
ใช่ใช่ อันนี้เราอยู่รอบนอกนะ
แม่เจ้า
ถ้าในตัวเมืองเชียงใหม่ก็จะ
เยอะกว่านี้
คึกคักคึกโครมมากกว่านี้หลายเท่าเนาะ
ขึ้นกว่านี้แม่เจ้า
หาที่จอดรถยากด้วย
แม่
ครับ
เนาะ
อ่ะ
ถ้าเรือของเราเขามีไฟแช็กก่อน
<laughs> เดี๋ยวข
ถ้าลอยตรงนู้นเหรอคะ ลอยตรงพุ่นก็ได้ก็
อนักท่องเที่ยวจุดก็ได้เผื่อเขามีไฟช่องไฟแช็กเนาะครับมีไม้ขีด
ลอยทีละอัน
นี่โอ้โหแบบบรรยากาศงามมากเลยอ่ะนีู่โอ้
ด สวยมาก
รู้สึกว่าเราไม่ได้มาสักครั้งเลยหรือเปล่าเนี่ย
มาได้มาสักครั้งอยู่ใกล้บ้าน
ใช่ไหม เออ งามมากเลยพระจันทร์เต็มดวงนะครับ
น่า
ว้าวโอ้โหเนี่ย ครับ ถือว่าเป็นงานที่ทำมาได้ดีมากครับประทับใจนะสนุกสนานนะครับคึกคัก อาหารพร้อมเนาะมีหลายร้านให้เลือกสรรหาที่นั่งมาดู การประกวดของเหล่าน้องๆนะครับ ใช้ได้เลยครับ
คนมาเยอะมาก
ใช่
ไทยถูก
ป่ะน้องกวางเซลฟี่เต็มที่เลยครับ
เนาะฝรั่งไทยน่าจะงามเนาะ
ใช่
แต่ต้องจุดเทียนก่อน
ครับ
โคมไฟ
แต่มันมีสปอตไลท์สองฮือน่ะเนี่ย
<laughs> ก็นานๆทีได้เจอน้องกวางเนาะ ครับ
ถ้าอยู่ใกล้บ้านนี่ปะอยู่
ใช่ <laughs> นี่ ว้าว <laughs> บรรยากาศสวย หาที่ลอยก่อนนี่กำลังหลงมนต์เสน่ห์
วางไปขอไฟนู่นบอ <laughs> ได้กะ
หนองบัวเนี่ย
ที่เขาลืมจุดมาเลยเนาะ
เป็นได้ก้านี่มีไฟสปอตไลท์ส่องมาอยู่นี่
ชอบเขาดีไซน์มากน้องกวางเนาะ
เนาะมันกระทัดรัดแล้วมันเบาเบา
ใช่
มันเหมือนแบบพอเอาปล่อยกับไฟลงน้ำมาได้อะเนาะ
ครับ <laughs> อ่ะตามน้องกวางไปลอยกระทงดีกว่าเนาะ
แม่นเจ้า
ครับ ตอนนี้
ไปดูอีกโซนหนึ่งสวยมาก
ได้
คือโซนี่ที่เราเห็นเปิดเอาโคมมาปล่อยก็คือตอนนี้แหละแต่กี้เรายืนดูไกลๆเนาะ
ครับ อืม
เป็นแบบเตียนผัก ตั้งนี่
ผางประทีปจุดเต็ม
คึกคักคึกคักนะครับ
ไฟโคมา ลืมเอาก็ไฟมานี่กะ
<laughs>
ไปเดี๋ยวซื้อโคมตามลูกกวางไปก่อน ลงไปที่เนอร์
ครับ โอ้ จุดตรงนี้ก็เป็นจุดปล่อยโคม แล้วก็ลอยกระทงนะครับ
เดี๋ยวเขาจะมาปล่อยโคมดูอันนี้ข้างต้นไม้นะเนี่ย
<laughs> อ้าวทำไมอ้าวนี่ค้างเฉยเลยเนี่ย โอ้โห ครับ อ่ะไปแล้ว อ้าว ตรงไหนดีน้องกวาง
เขาจะลอยตรงไหนดีไอ้เบียร์
เอาแล้วแต่น้องกวางเลยครับ เลือกมุม
เขาเตรียมไว้ตรงกลางนี่บอแต่คนจะเยอะหน่อยนะ
ได้จัดไปครับไป
เราเดินไปไหนเราต้องระวังเท้านะไอ้เบียร์ต้องดู
ได้เลย <laughs> เดินดีๆนะน้องกวาง
ทำเป็นไฟ
เป็นสัญลักษณ์ไฟเนาะครับ
เอาไปไฟ
งามกว่าที่คิดนะน้องกวาง ครับ
เนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นผาประทีปเนาะ
ใช่ ครับ
ตั้งขึ้นมาจากกลางน้ำ
ครับ
แล้วก็เราก็สามารถเดินมาตรงลานตรงนี้ก็ลอยกระทงตรงนี้ได้
ครับได้เลย
สวย
สวยมากเลยน้องกวางครับ อ่ะน้องกวาง ตรงนี้ใช่ไหมครับ
เจอละเจอไฟละ
อ๋อไม่มีไฟแต่เราก็สามารถจุดตรงนี้ได้ผางประทีป
แม่ เมื่อกี้เราบ่ได้อันขอไฟแช็กเปิด
<laughs> ครับ
เราก็สามารถลอยตรงนี้แล้วก็มาวันก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บให้เรา
ครับ
เนาะ
โอ้สวยเลย
เราก็ได้สถานที่ลอยกระทงอันสวยงามงามก่อต่างๆนี่งามขนาดเลยเนาะ
ครับ สวยมากข้างหลังน้องกวางนี่
กระทงนี่ก็แบบเป็นการขอขมาพระแม่คงคาเนาะเจ้าเป็นประเพณีของคนไทยเฮา
ครับ อืม
เนาะ เดี๋ยวบอลจะขอตัวลอยกระทงแล้วนะ
ได้เลยจ้าน้องกวางครับอธิษฐานนะ
เจ้า
ไปแล้วนะครับ
ดันไปจะได้ลอย
เย้ คนที่แย่งกับน้องกวางก็จะมาปล่อยโคมแล้วนะครับ
เหมือนอยู่ท่ามกลาง มรสุมระเบิด
อ่ะ คนที่แย่งกับน้องกวางจะปล่อยโคมแล้วนะครับ
รอแป๊บนึง
เพิ่มควันก่อน
แป๊บเดียว
<laughs> ครับ
แจ้งคืนสปอตไลท์ มาเลยแสง
อ๋อคนขาว เหรอ
อ่ะรู้สึกว่าน่าจะได้ที่แล้วนะครับ โอ้ไปแล้ว ไปดูน้องใบบุญ
เราไปบุญเต้นก่อน
ได้เลย
ขึ้นเวทีแล้วอ่ะ
ครับไป โอ้โหหันนะครับ ครับ